ครับวันนี้จะมาจุด เตา น้ำมันเก่าด้วยน้ำมันที่เข้าไขเลยเห็นไหมน้ำมันที่ใช้แล้วนะ เป็นน้ำมันหมูนะครับ เดี๋ยวมาจุด ดูนะครับว่าแต่พอดีมีแค่นี้นะก็เทเข้าไว้ เดี๋ยวมาจุดทำกับข้าวนะครับ แล้วก็ใส่กระดาษเข้าไป จะไม่เติมน้ำมันเครื่องนะน้ำมันเครื่องจะไม่เปิดนะครับ ก็จะเอาน้ำมันดีเซล ฉีดไปที่กระดาษนะ เปิดแล้วครับ มาดูที่ว่าน้ำมันหมูไฟจะออกมาสีอะไรนะครับ น้ำมันทอดน้ำมัน น้ำมันพืชอะไรก็เก็บไว้ใช้ได้นะครับ ดูที่ว่า มันเข้าไข่อยู่หน้าหนาวเนี่ย จะติดไหม จะไม่ใช้น้ำมันเครื่องนะจะไม่เปิดน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันหมูที่เข้าไข่อยู่ก็ละลายไปแล้วนะ ติดแล้วนะครับ มีกลิ่นน้ำมันหมูออกมานะก็ ไฟไม่แรงเหมือนน้ำมันเครื่องนะจะไม่เป็นสีเปลวสีเขียวสีฟ้านะ เป็นสีนี้นะครับ น้ำมันบนเตานี้ละลายแล้ว ที่มีควันนี่มันหกนะ หกด้านล่าง ครับไฟจากน้ำมันหมูก็จะเป็นสีออกส้มๆนะครับไม่แรงเหมือนน้ำมันเครื่องนะสู้น้ำมันเครื่องเก่าไม่ได้นะมันต้องต้องรอไว้มันต้องเผาหัวให้ร้อนมันเป็นหน้าหนาวด้วยเนาะ เห็นไหม ถ้าเป็นน้ำมันพืช ก็อาจจะไม่เข้าข่ายเนาะอย่างหกเนี่ยน้ำมันดีเซล ไฟออกสีส้มนะครับ นี่นะครับพลังงานจาก น้ำมันหมูนะครับเนี่ยจะเป็นไฟสีส้มนะครับไม่แรงเหมือนน้ำมันเครื่องเก่านะครับ ก็ ความร้อนก็ ใช้ได้นะแต่ไฟเป็นสีส้มนะครับ ไฟสีส้มนะครับพลังงานจากน้ำมันหมู เพิ่งลองใช้ครั้งแรกนะครับน้ำมันที่เหลือจากทอด ปลาทูทอด เนื้อนะครับก็เป็นเปลวไฟสีส้มไม่เขียวนะครับ แต่ก็แต่ก็แรงนะแลบแลบก้นกระทะ ร้อนร้อนสุดจะร้อนช้ากว่าน้ำมันเครื่อง ตอนนี้เตาร้อนน้ำมันร้อนเต็มที่แล้วนะไฟก็แผ่ออกมาก้นกระทะเต็มแล้วแต่เป็นไฟสีส้มนะผมจะไม่เปิดน้ำมันเครื่องนะครับจะใช้ จะใช้เท่าที่ใช้เท่าที่เติมไว้ที่ก้นเตาดูที่จะแกงเนื้อสุกไหมนะ จะไม่เติมน้ำมันเครื่องเข้าไปนะครับเพราะน้ำมันพืชก็มีแค่นั้น ครับไฟก็แรงเอาเรื่องนะครับ อยู่ที่ว่าจะแกง เนื้อได้สุกไหมใส่น้ำไปแล้วจะเคี่ยวมะเขือพวงนะ ไฟแผ่ออกมาเต็มก้นกระทะ ไม่เติมนะครับเติมแค่ แค่ข้อไม่ถึงรูลมนะต่ำกว่ารูลมเยอะ ถ้าเราก็กะระยะถ้าเราจะแกง ทำกับข้าวอย่างเดียวเนี่ยเราก็เติมแค่นั้นแหละแล้วก็ไม่ต้องเปิดตรงนี้แล้วเติมเข้าไปเลย จะลุกช้าหน่อยว่ามันเข้าไข่เป็นหน้าหนาวนะพอมันร้อนแล้วก็ เอาเรื่องเหมือนกันนะ แรงนะครับ ไม่ปิดฝานะเริ่มเดือด